ผมเนี่ยเป็นคนที่ทำงานหนักคนหนึ่งการพักผ่อนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ เราเลยมีหมอนสุขภาพดีๆ มาแนะนำนำเข้าจากญี่ปุ่นนะ เรามี สาม แบบ เราจะพูดตัวแรกของ Air Pillow ก่อน มันเป็นนวัตกรรมล่าสุดของญี่ปุ่นเลย สามารถเพิ่มลดอากาศบริเวณช่องคอได้ด้วยตัวเอง ปรับความสูงของที่รองคอได้ เพียงแค่บีบไอเนี้ยลูกสูบตรงเนี้ยมี เอฟ ที Cotton เส้นใยพิเศษจากญี่ปุ่นเนี่ยมันจะนุ่มมาก แล้วก็มี Aqua Bead เพิ่มความยืดหยุ่น แล้วก็ช่วยระบายอากาศไม่อับชื้น ตัวต่อไป Lego Pillow เนี่ยเป็นหมอน หก มิตินะครับไส้หมอนเนี่ยจะเป็นทรงหลอดของญี่ปุ่น ตัวแรกก็คือ Charcoal Pipe จะเป็นลักษณะของสีดำอันนี้ช่วยดูดซับความชื้นจากศีรษะได้เป็นอย่างดี ช่วยเพิ่มความรู้สึกแน่น ไม่นิ่มจนเกินไป อีกอันนึงเขาเรียก Soft Pipe ให้ความรู้สึกนุ่มนิ่มสบาย ปรับความนิ่มให้พอดีกับความชอบส่วนบุคคลได้ เบอร์ สาม จะเป็น Mochi Pillow ใช้โฟมรุ่นพิเศษ handcraft สไตล์ญี่ปุ่นคล้ายการออกแบบขนมปังแบบพรีเมียม อันนี้สามารถผลิตได้เพียง ยี่สิบ ใบต่อวัน เป็นหมอนที่ผู้หญิงหลายๆคนนั้นชอบนะครับ แล้วก็ยืดหยุ่นได้ดี และนุ่มกว่าหมอนโฟมทั่วไปถึง หก เท่า ออกแบบมาเพื่อสรีระคนเอเชียโดยเฉพาะ ถามผมแบบไม่อวยนะ คนเราคือสรีระไม่เหมือนกัน ท่านอนไม่เหมือนกัน การลองด้วยตัวเองจะ work ที่สุด ย้ำอีกรอบนึงครับ ต้องมาลองนอนดู